สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่าน ก่อนอื่นต้องออกตัวกันว่าเสียงค่อนข้างจะแหบ เพราะว่าไม่สบายมา1อาทิตย์นะคะ แต่ด้วยความที่สัญญาไว้แล้วว่าขอพัก1อาทิตย์เราจะกลับมาเล่าเรื่อง ก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่หลังจากพักไป เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่าไม่กินเนื้อ ซึ่งเราอะค่ะเคยเกริ่นในเพจไปแล้วว่าเราเป็นคนที่ไม่ทานเนื้อ ซึ่งจริงๆแล้วตอนเด็กๆเนี่ยก็ทานเนื้ออยู่นะคะ ตามคุณพ่อคุณแม่ ส่วนใหญ่จะเป็นคุณพ่อซะมากกว่า คุณพ่อมักจะเอาเนื้อควายตากแห้งมาทอดให้กินกับข้าวเหนียว ตอนเป็นเด็กก็รู้สึกว่ามันเค็มๆอร่อยดี แต่พออายุสัก16อะค่ะ ก็มาถึงจุดเปลี่ยน ตอนนั้นแถวบ้านเรามีหลวงตาท่านหนึ่งดูดวงให้ ก็ขอเรียกว่าพระครู ซึ่งคุณแม่ของเราก็นับถือท่านมากเลย ท่านจำวัดอยู่ที่วัดอีกหมู่บ้านหนึ่ง แม่มักพาเราไปถวายสังฆทานกับท่าน ท่านบวชตั้งแต่หนุ่มจนอายุมาก แรกๆท่านก็รับถวายสังฆทานแบบคนอื่นๆนะคะ ที่ไปไหว้ท่านแล้วก็ไปถวายท่าน แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นเราอยู่ม.6 แล้ว พระครูบอกว่าดวงอีน้อยนี้ หมายถึงเราอะค่ะ ถ้ายั้งหรือแปลว่าหยุดกินจิ้นงัวจิ้นควายได้ ก็หมายความว่าถ้าหยุดทานเนื้อวัวหรือเนื้อควายได้ จะเจริญไปตั้งหน้า หมายถึงว่าจะเจริญไปข้างหน้านั่นเอง ด้วยความที่เราพอรู้ความแล้ว เราก็เลยบอกกับแม่ว่า เดี๋ยวจะลองเลิกกินเนื้อวัวเนื้อควายดูนะแม่ แต่พอโตขึ้นมาค่ะหลังเข้ามหาลัย ด้วยความที่คนรอบข้างและเพื่อนหลายคนทานเนื้อ เวลาไปทานหมูกระทะแรกๆ ก็ให้ต้มย่างในหม้อเดียวกันได้ น้ำเนื้อก็โดนหมูกุ้งที่เรากินก็ย่างได้ แต่เราแค่เว้นไม่กินเนื้อวัว พอเรียนจบเริ่มทำงาน ก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะ ก็เราก็ยังมีเพื่อนมีครอบครัว มีสังคม ก็ใช้วิธีแบบนี้มาโดยตลอด มีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นงานบุญ เราบอกอยากกินปลาดุกผัดพริกแกง คือมันมีเลี้ยงในงานบุญนั่นแหละค่ะ แต่เหลือ2ชิ้นสุดท้ายในถาด แล้วเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งมันได้ยิน ก็ตักปลาดุกครึ่งชิ้นจากจานมันมาใส่จานเรา แล้วก็บอกเราว่า อ่ะ กูแบ่งให้ ซึ่งในจานนอกจากมีปลาดุกเหมือนมีแกงเนื้อราดอยู่ด้วย คือจริงๆอ่ะเราก็แค่บ่น ไอ้ครั้นจะไม่กินมันตักแบ่งมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะหาว่ารังเกียจ ก็ยอมกินไป ปรากฏว่าคืนนั้นปากพอง แล้วคืนนั้นเองค่ะ ก็ได้ยินเสียงเจ้ากรรมของไอ้เพื่อนผู้ชายคนนี้ มาหา แล้วก็บอกเราว่าเรากินของต่อมัน ยอมรับกรรมต่อจากมันใช่ไหม ก่อนหน้าที่จะเห็นเจ้ากรรมของเพื่อนผู้ชาย ก็ทั้งอาเจียนและท้องเสีย ก็รู้เลยว่าอาจารย์ดันออก เจ้ากรรมคนอื่นก็มีมั่วมาทำนองนี้เหมือนกัน จากนั้นจึงตั้งจิตว่าจะไม่กินต่อใคร ไม่กินอาหารต่อใคร เว้นแต่จะบอกอาจารย์ไว้ก่อนว่า ขออนุญาตเฉพาะคนคนนี้เท่านั้น เช่นคนที่บ้านเป็นต้น ย้อนไปตอนที่หยุดทานเนื้อไปพักใหญ่ค่ะ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง ต่อมาเราเจอพี่มะนาว พี่มะนาวเลยบอกว่า อาม่ากวนอิมบอกว่ารับเองเป็นศิษย์นะ ตอนนั้นก็งงว่าไม่ได้นับถือเจ้าแม่กวนอิมขนาดนั้น แค่ไม่กินเนื้อตามพระครูบอก ทำไมถึงมาเลือกเราเป็นลูกศิษย์ ก็กังวลนะคะว่า เอ้า เราจะให้ทำตัวยังไง รับเป็นศิษย์นี่คือร่างทรงหรือยังไง มีคำถามเต็มหัวไปหมด ผีก็เห็น แล้วครูบาอาจารย์มาต้องทำตัวยังไง พี่มะนาวบอกว่า แค่มีองค์น่ะเอง ไม่ได้เป็นร่างทรงหรอกนะ เราก็ถามว่ามีองค์คือยังไงอะ แกว่าเห็นมากกว่าคนอื่น ไม่ต้องเป็นร่างทรงแบบแม่เราหรอก จำทุกเรื่องราวได้ แต่ถ้าเป็นร่างทรงพอเทพเลิกประทับก็จะจำอะไรไม่ได้เลย เราก็บอกว่าก็ไม่เข้าใจหรอกนะตอนนั้นนะ เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไปละกัน แต่ถามว่ากลัวไหม แอบกลัวนะ เพราะเราไม่อยากเป็นร่างทรงแบบแม่เรา แล้วเราก็ลืมไปแล้วล่ะค่ะว่า พี่มะนาวเคยบอกไว้ว่าอาม่ารับเป็นศิษย์ จนมีอยู่วันหนึ่งค่ะ เราก็ไปทานข้าวกับคุณเดีย เป็นร้านดังแถวย่านลาดพร้าว ร้านนั้นทำเนื้อย่างกระทะร้อน และคุณเดียผู้ทานเนื้อก็สั่งเมนูนี้มา อาหารที่มาเสิร์ฟก็ดูน่ากินควันคลุ้งเลย ด้วยความที่ทำตามพระครูแนะนำเท่านั้น ตอนนั้นก็มองแล้วน่ากินอ่ะ คิดในใจว่ากินสักชิ้นก็ไม่เป็นไร ก็บอกคุณเดียว่าคุณเดีย ชิมชิ้นดิ คุณเดียก็บอกแน่ใจนะ เราก็บอกอืม พอคุณเดียยื่นเราก็ชิมไปชิ้นหนึ่งก็อร่อยจริงแหละ เพราะไม่ได้กินเนื้อมานานแล้วไง แต่หลังจากทานไปด้วยความตั้งใจ ที่จะกิน ทั้งที่งดมานานมาก มันก็เกิดอาการร้อนในปากแบบวูบวาบตลอดเวลา จากนั้นเช้ามาปากเป็นแผล ลักษณะในปากคือมันพอง คล้ายร้อนในหลายจุด ต้องไปร้านขายยา แล้วก็เอาพวกยาที่ทาแผลในปากทาเข้าไป ทายาผ่านมา5วันก็ไม่มีท่าจะทุเลา แถมไม่พอมันเหมือนมีแผลเพิ่มขึ้น ก็เลยเล่าคุณเดียถึงอาการที่เป็นให้ฟัง หลังจากขอชิมเนื้อวัวชิ้นนั้น1ชิ้น คุณเดียก็พูดติดตลกว่าเป็นไงล่ะชิมชิ้น แล้วก็หัวเราะอย่างขำขันว่า <laughs> เราก็ โทรไปปรึกษาพี่มะนาว แกบอกว่าให้เราตั้งจิตขอขมาอาม่ากวนอิม ว่าด้วยความที่ลูกตั้งใจกินเนื้อวัว นั้น ลูกต้องขอขมา เลิกกินมานานแล้วและ ทำ สิ่งใดไม่ถูกต้อง ลูกขอขมาณที่นี้ เชื่อไหมคะ แปลกแต่จริง หลังจากขอขมา ปากที่พองเหมือนร้อนในในปาก ก็หายไปเหมือนไม่มีอาการใดๆมาก่อน จึงรู้ได้ว่าที่ป่วยทายาไม่หาย เพราะท่านเคยบอกแล้วว่าเราจะรับเป็นศิษย์ และเราก็แหกกฎไปกินเนื้อ เลยรับบทลงโทษตามสภาพจริงๆ ต่อมาน้องสาวคุณเดีย แฟนน้องและคุณเดียชวนเราไปทานข้าวแถวห้าแยกลาดพร้าว น้องก็สั่งต้มยำเนื้อมา ทั้งแก๊งทานเนื้อยกเว้นเราคนเดียว ด้วยความที่ไม่ได้ถามว่าเป็นต้มยำอะไร ก็ซดโฮกเข้าไป1ช้อน ปรากฏว่าเป็นมื้อที่แย่มากสำหรับเรา เพราะนอกจากไม่ได้ทานอาหารต่อแล้ว ต้องออกไปอาเจียนนอกร้านข้างสะพานลอยเลย แบบหมดไส้หมดพุง ข้าวก็ไม่ได้กิน เรียกบริกรเอาน้ำเปล่ามาให้บ้วนปาก แบบน็อกสภาพที่เปลี้ยเหมือนคนเป็นอาหารเป็นพิษเลยทีเดียว ปัจจุบันก็ไม่ทานเนื้ออีกเลย ได้กลิ่นก็อยากจะอาเจียน ทุกครั้งที่คนที่บ้านใช้ทอดเนื้อ ก็ต้องปิดจมูก เพื่อทำให้คนที่ไหว้วานทาน ซึ่งถ้าเลี่ยงได้ก็จะพยายามเลี่ยง หน้าที่อีกอย่าง ซึ่งพระครูเคยบอกไว้ก็คือ ถ้างดทานเนื้อวัวเนื้อควาย ก็จะเจริญ คำว่าเจริญในที่นี้ เราตีความหมายว่าเจริญในธรรม คือไม่เบียดเบียนสัตว์ใหญ่นั่นเอง เรื่องเล่านี้จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ